ประชาชนจำนวนมากในพื้นที่ตำบลริโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ออกมารับบริการจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่พร้อมใจกันยกออฟฟิศเคลื่อนที่ ออกมาให้บริการประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ห่างไกลและมีความทุรกันดาร ทั่วทั้ง สิบสาม อำเภอในจังหวัดนราธิวาส หรือที่เรียกกันติดหูว่า โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนราธิวาสยิ้ม โดยกำหนดออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ เดือนละหนึ่งครั้ง อาทิโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ซึ่งประกอบไปด้วยคลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกปศุสัตว์ คลินิกประมง คลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย และคลินิกหม่อน พร้อมทั้งให้ความปรึกษาแก่เกษตรกรในพื้นที่ และแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆ หน่วยแพทย์อาสาในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้ออกมาให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลลิโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากไร้ และอาศัยในพื้นที่ห่างไกลความเจริญค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์พอสวมาให้บริการประชาชน อาทิบริการทางทันตกรรม ตรวจโรคทั่วไปและการแจกจ่ายยาให้กับประชาชนที่เข้ารับการรักษา
ค่ะวันนี้ก็ผลตอบรับดีนะคะ ประชาชนมารับบริการมากนะคะ วันนี้ก็จะมีผู้ป่วยทั่วไปก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็มาถอนฟัน สิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งผู้ป่วยทั่วไปนี่ก็เป็นผู้ป่วยที่อาการไม่หนักนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของปวดเมื่อย เป็นไข้ธรรมดาเนี่ยค่ะ ไม่มีคนไข้ที่จะต้องส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลค่ะ
ผมรู้สึกดีใจ หน่วยงานภาครัฐ ที่มาอบตในวันนี้ คือให้ได้ประชาชนบริการ ทุกอย่าง ได้รับความร่วมมือ และ ผมก็ อยากให้ ทางหน่วยรัฐมา อีกครั้งต่อไป
มีความรู้สึกดีใจมากที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ได้พบปะกับผู้คนมากมายค่ะ ชมการเกษตรแล้วก็ อะไรนี่หมอ หมอผอสว แล้วก็ดู รับผู้ว่าด้วย <laughs> ดีใจ
แม้ว่าการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล จะมีอุปสรรคและมีความยากลำบากเพียงใด แต่ทุกหน่วยงานไม่เคยย่อท้อ แต่ยังมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะลงพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร และมีความห่างไกลจากความช่วยเหลือจากหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชน และนี่ก็อาจเป็นการตอบโจทย์ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอย่างแท้จริง บวรศักดิ์ชูแย้มถ่ายภาพ ภรดาชูสิงห์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดนราธิวาส รายงาน